กุญแจความสำเร็จของพี่บอลภราดรที่เคยขึ้นถึงระดับ top 10 เนี่ยก็คือวินัยมาอันดับแรก แล้วก็พอลงมาในคอร์ตก็เป็นเรื่องของความมุ่งมั่นในการซ้อม ตอนนี้ก็ run Tennis Academy นะของตัวเองนะครับ ภราดร International Tennis Academy นะครับเพื่อที่จะผลักดันแล้วก็พยายามปั้นนักเทนนิสรุ่นใหม่ๆให้กับวงการเทนนิสไทย สไตล์การสอนเทนนิสของพี่บอลก็คือก่อนที่จะได้ลงไปซ้อมกันในสนามเนี่ยก็คงต้องมานั่งคุยกันก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับปลายทางเราต้องการจะเล่นในเทนนิสอาชีพ หรือว่าเล่นในระดับมหาลัยก็ต้องให้เป้าหมายชัดเจนก่อนเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนนะที่แต่ละคนที่เข้ามาแน่นอนเขาต้องการที่จะเป็นนักเทนนิสอาชีพ แต่ว่าการที่เป็นนักเทนนิสอาชีพได้ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งไม่ง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ทำได้แต่ต้องมีอะไรบ้าง ทีนี้ก็จะมาแยกหัวข้อแล้วว่า หนึ่งวินัย ทั้งแบบฝึกทั้งการซ้อมอะไรทุกอย่างมันจะมาจากแบบฝึกคำว่าวินัยก่อน วินัยคือเรื่องการรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบเรื่องของเวลา แต่ถ้าไม่มีวินัยมันก็จะเป็นพ่วงต่อด้วยเรื่องเวลาไม่ดูเรื่องเวลาก็จะมาช้ามาสายมันวินัยสำคัญ แล้วหลังจากนั้นพอ on court เทนนิสปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของความขยันนะฮะความมุ่งมั่น การซ้อมของเราจะต้องให้มันดีขึ้นทุกวัน ซ้อมไม่ดีก็ต้องกลับมาซ้อม ซ้อมดีก็ต้องกลับมาซ้อม การซ้อมเป็นการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปแข่งขัน แล้วพอไปแข่งมันก็เป็นเรื่องของผลแพ้ชนะอีกแล้ว วันไหนเล่นดีก็แพ้ได้ วันไหนเล่นไม่ดีก็ยังชนะได้ มันไม่ได้ดีทุกวัน เพราะฉะนั้นก็มันจะไปส่งผลเรื่องของความคิดของเขา mindset ของเขา หรือความตั้งใจของเขา ทั้งการฝึกซ้อม on court ทั้งการแข่งขันเนี่ยมันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้ชีวิตนอกคอร์ตจะพยายามบอกตลอดว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะต้องแม้กระทั่งผู้หญิงด้วยจะต้องเป็น gentleman ก็คือจะต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษ เรียกว่าดูดีในสนาม แล้วก็นิสัยดีนอกสนาม พี่บอลพยายามครอบคลุมให้ได้ตรงนี้ เขาน่าจะต้องมีคนที่นำทางเขาไปในเส้นทางที่ไม่เป็นทางเดินอ้อม ตั้งไว้ว่า top 10 ของโลกก็คงไม่ไกลเกินฝัน อันนั้นคือความฝันที่พี่ภราดรอยากจะทำน้องๆให้ขึ้นไปสู่ top 10 ของโลกให้ได้